เออ
คนน่ะจะมีความแตกต่าง
ครับ
ถามว่าเท่าเทียมไหมไม่เท่าเทียมกันหรอก
ครับ
ค่ะ
มันมีคนเก่งคนฉลาดคนโง่คนขยันคนขี้เกียจ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นคนเนี่ยมันแตกต่าง
ค่ะ
อืม
แต่สิ่งที่เขาต้องได้รับจากสวัสดิการรัฐต้องเท่าเทียม
อันนี้ถูก
ค่ะ
เอออันนี้มันต้องแยกให้ออกนะ
ครับ
อืม
คนน่ะไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวหาว่าพี่ไปเล่นคารมว่าคนไม่เท่ากันอีก
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
แต่คนน่ะมันไม่เหมือนกันหรอก
เออ
พี่น้องกันยังไม่เท่ากันเลย
ครับ
ค่ะ
นะเพื่อนเราก็ไม่เหมือนเราเรา
อืม
ไม่งั้นก็เรียนที่หนึ่งกันทั้งห้องสิวะ
อืม
ถ้าคนเท่ากัน
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นคนมีความแตกต่าง
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่รัฐจะต้องจัดสรรให้คือสวัสดิการที่เป็นธรรม
อืม
และการเป็นธรรมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเท่ากันนะ
ครับ
การเป็นธรรมเนี่ยหมายความว่าคนตัวเล็กได้แต้มต่อ
อ่าถูก
เออ
เออ
ฉะนั้นมันต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน
ครับไม่ใช่คนตัวตัวใหญ่ได้แต้มต่อนะอย่าเข้าใจผิด
อ่า อ่า ไม่ให้คนตัวใหญ่ได้แต้มต่อถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาความเหลื่อมล้
<laughs> ครับ
ค่ะ
อืม
ำซึ่งปัญหาของบ้านเราที่พี่คิดว่ามันลุกลามใหญ่โตเนี่ยเพราะว่าคนตัวใหญ่ได้แต้มต่อ
อืม
อืม
คนตัวเล็กโดนตัดตอน
อ่า
อ่ายกตัวอย่างง่ายๆเลย
อืม
อย่าง ที่พี่เคยยกบ่อยๆนะอย่างสาเกญี่ปุ่น
ครับ
สาเกเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยทุกครัวเรือนผลิตสาเกเองได้
อ่า
นะครับมีเป็นแสนยี่ห้อ
ครับ
แต่เมืองไทยเนี่ยเบียร์คราฟต์ผลิตไม่ได้นะครับ
อ่า
อืม
เบียร์คราฟต์คือเบียร์ที่ทำเองเออ
ผลิต อ่าผลิตผลิตแล้วปุ๊บคุณต้องมีเงื่อนไขทางกฎหมายไปกีดกันทำให้รายเล็กผลิตเองไม่ได้
ครับ
ค่ะ
นะฮะต้องลงทุนเป็นหลายๆสิบล้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เนี่ยมันเป็นความไม่เท่าเทียม
อืม
ซึ่งเรื่องแบบนี้ฮะที่เราต้องแก้ไข
เห็น